สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาพรีวิวตู้กาชาของ patch สี่จุดสอง ครึ่งหลังกันนะฮะ ซึ่งณปัจจุบันทาง Official เนี่ยได้ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้ว ตู้กาชาก็ตามภาพตรงนี้เลยฮะ เป็นหน้าของตัวละคร Cyno แล้วก็ Ayato รีรันเนาะสี่ดาวฮะมาค่อนข้างดีมากเลย มาเป็นเซียงหลิงชิโนบุ แล้วก็เป็นคิอาระนะฮะ แล้วก็ตู้อาวุธไม่น้อยหน้าฮะ ประจำตัวของทั้งสองคนเลย และก็สี่ดาวเนี่ยน่าสนใจมาก แก๊งฟาโวมากันเยอะมาก แล้วก็มีสมุด The Visit ด้วยส่วนของตรงนี้ฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้เหมือนเดิมเลย เราจะมา mini guide กันแบบคร่าวๆฮะ ว่าอาวุธแต่ละชิ้นตัวละครแต่ละตัวมันใช้งานยังไงมันทำงานอะไรแบบไหนฮะ จะได้ช่วยเพื่อนเนาะตัดสินใจได้ว่าตู้กาชารอบนี้ เราจะเปิดหาอะไรดีอะไรควรจะเก็บไว้อะไรควรจะข้ามมันเองเนาะคร่าวๆฮะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวละครตัวแรกกันเลยดีกว่านะฮะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะไม่ว่าเติมผ่าน ไอ ดี Password หรือว่าเติมผ่าน ยู ไอ ดี ฮะราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะที่สำคัญฮะทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ สำหรับใครที่ตามหา ไอ ดี โลราคาคุ้มค่าโดนใจ วันนี้ผมขอแนะนำร้านปากิติโล ทางร้านมี ไอ ดี ให้เลือกมากมาย ทั้งเกม Genshin Impact และเกมซาเรล โดยเพื่อนๆสามารถเช็ครายละเอียด ไอ ดี ได้ตามภาพตรงนี้เลยฮะ และก็ที่สำคัญทางร้านเนี่ยมีรับประกัน ไอ ดี ให้กับเพื่อนๆฮะสูงถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า วันกันเลยทีเดียวเนาะ และก็วิธีการสั่งซื้อนั้นมีความสะดวกรวดเร็วและก็ง่ายดายมากฮะ เพื่อนๆสามารถทำรายการเองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย สำหรับใครที่สนใจนะฮะผมได้แปะลิงก์ในคำอธิบายร่างคลิปนี้แล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับในส่วนตัวละครแรกเลยนะครับผมพามาดูกันที่ตัวละคร ห้า ดาวก่อนเลย ก็คือตัวของ Cyno เนาะสำหรับ Cyno ฮะกลับมา rerun อีกครั้งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร damage หลักในสนามธาตุไฟฟ้าฮะใช้อาวุธเป็นทางด้านของหอกเนาะซึ่งจุดเด่นเลยของตัวละคร Cyno เนี่ยก็คือการใช้ ulti ในการแปลงร่างฮะคล้ายๆกันเลยกับตัวของเซียวเนาะแต่ของ Cyno เนี่ยจะเป็นการแปลงร่าง แล้วก็เน้นการโจมตีปกติสลับกันฮะกับการสแปมในส่วนของ skill ธาตุฮะเป็นเหมือนกรงเล็บตามภาพที่ขึ้นให้ตรงนี้เลย Cyno ฮะเป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นค่อนข้างสนุกแล้วก็เล่นมันมาก เนื่องจากมันตีค่อนข้างไวฮะ gameplay ถามว่าเล่นยากไหมส่วนตัวผมมองว่าเล่นไม่ยากนะ เพราะว่าเราแค่กดสแปมฮะโจมตีปกติรัวๆเลย แล้วพอดวงตามาฮะพยายามกด skill ธาตุให้ตรงจังหวะเท่านั้นเอง ซึ่ง Cyno เนี่ยเขาจะมีปาร์ตี้หลักเนาะคือเล่นกับตัวละครธาตุไม้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่มีตัวธาตุไม้แปดธาตุดีๆฮะ อย่างเช่นตัวของนาฮิดะ ก็จะเล่น Cyno ได้ดีมากๆ แล้วก็เล่นได้ง่ายมากๆ เช่นเดียวกันด้วยนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นเลยตัวละคร Cyno เนี่ยจะเก่งมากๆกับ monster ที่เป็นจะพวกบอสหรือว่าเป้าเดี่ยวฮะจะเล่นง่ายแล้วก็เก่งฮะ monster ที่มีจำนวนเยอะๆ หรือว่าเปลี่ยน wave ไปบ่อยๆเนี่ยหลายๆ wave เนี่ย Cyno จะเล่นค่อนข้างยากฮะเพราะว่า ulti Cyno เนี่ยเมื่อกดไปแล้วเราไม่สามารถสลับตัวมา set up ใหม่ได้นะฮะ ulti มันจะเสียมันจะหลุดไปนั่นเองเนาะทีมที่โดดเด่นที่สุดเลยของตัวละคร Cyno ฮะเอาไปเล่นกับตัวละครธาตุไม้ฮะอย่างเช่นหนึ่ง Cyno หนึ่งธาตุไม้เป็นตัวละครนาฮิดะเนาะช่วยในการแปะไม้ฮะแล้วก็ Cyno เนี่ย ulti สำคัญมากเราใส่ตัวละครไฟฟ้าช่วย support เติม damage แล้วก็ปั่นพลังงานใช้งานเป็นฟิตจะค่อนข้างเหมาะมากๆเช่นเดียวกันฮะส่วนตัวละครสุดท้ายตัวละครเอาชีวิตรอดถ้ามีโร่ได้จะดีมากฮะให้ตัวละคร Cyno เนี่ยตีแบบชิวๆเลยก็เป็นจงดีสามารถใช้งานได้ฮะหรือใส่เป็น healer อย่างเช่นหมอไปแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะหรือว่าใครฮะจะได้อีกทีมหนึ่งเป็น Cyno Quick Bloom ที่เอา damage จาก Hyper Bloom ตัวละคร Cyno ด้วยแบบนี้ใส่ตัวละครธาตุน้ำลงไปอย่างเช่นตัวของเย่หรานหรือว่านายน้อยและตัวละครสุดท้ายฮะเป็นตัวละครที่เอาชีวิตรอดเช่นเดิมเป็นตัวละครตัวหงตัวคีนุ้ยนั่น Cyno Acrobat กับ Cyno Quick Bloom ไปเลยแบบนี้นะฮะตัวละคร Cyno เนี่ยเราจะเน้นไปที่ค่า cri กับค่า cri damage ฮะพยายามทำค่า cri rate ให้ได้ต่ำๆเลยฮะเจ็ดสิบบวกขึ้นไป damage จะค่อนข้างนิ่งที่สุดเลยฮะส่วน cri damage เนี่ยผมมองว่าแล้วแต่เท่าที่ไหวนะใครถึงสองร้อยได้จะดีฮะใครไม่ถึงจริงสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบผมมองว่าเพียงพอแล้วนะฮะพลังงานผมแนะนำเลยใครที่ใส่เป็นเซตสี่ Thundering Fury นะฮะมีประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบค่อนข้างโอเคนะฮะอีกค่าหนึ่งคือค่าชำนาญธาตุฮะเพราะปกติเราเล่นกับ combo ธาตุไม้อยู่แล้วก็ควรจะมีค่าชำนาญธาตุหรือง่ายๆฮะเราจะใส่นาฬิกาเป็นชำนาญธาตุเลยนะฮะในส่วนของหอกตัวละคร Cyno นะฮะแน่นอนหอกประจำตัวค่อนข้างดีที่สุดแล้วหรือใครมีจริงพยายามใส่หอก cri rate cri damage แบบนี้ก็ยังคงสามารถใช้งานกับตัวละคร Cyno ได้ฮะหรือว่าใครไม่มีอะไรเลยจริงๆก็หอก บี พี ถามว่าได้ไหมมันก็ใช้งานได้ฮะแต่มันจะมีหอกอันนึงที่ใช้งานได้ดีมากเหมือนกันเป็นเพียงหอกสามดาวด้วยไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยยังเก็บกันอยู่ไหมฮะก็คืออันนี้เลยเป็นหอกไวเทเซนเนาะเนื่องจาก เอ ที เค Cyno เนี่ยไม่ได้มีผลอะไรมากมายขนาดนั้นหอกอันนี้ให้ค่า cri นะฮะแล้วก็โจมตีปกติตัวละคร Cyno เนี่ยตีตลอดอยู่แล้วก็ถือว่าคุ้มค่าเหมือนกันกับหอกอันนี้ใครที่ยังไม่ย่อยนะฮะและก็ต่อมากับเซต Artifact ฮะผมเชียร์เลย Cyno เนี่ยใส่เป็นสี่ Thundering Fury เล่นมันเล่นง่ายที่สุดแล้วฮะเชียร์เป็นเซตนี้เลยสี่ไฟฟ้าเนาะแล้วก็นาฬิกาเนี่ยเป็นทางของชำนาญธาตุโบนัสไฟฟ้าเป็นค่า cri ตามที่ขาดฮะออฟรองแน่นอนฮะหาเป็นทางของ cri rate cri damage พลังงานแล้วก็เป็นชำนาญธาตุแบบนี้ สามารถหาได้เช่นเดียวกันนะฮะในส่วนเรื่องการอัพพรสวรรค์นะฮะแม้ตัวละคร Cyno เนี่ยจะเป็นการโจมตีปกติเนาะแต่ผมเชียร์ให้อัพไปที่สกิล ulti ฮะเพราะอะไรเพราะว่าตัวคูณเนี่ยอยู่ที่สกิล ulti นะฮะตัวคูณไม่ได้อยู่ที่อันนี้เลยเพราะฉะนั้นสกิลปกติเราจะไม่อัพฮะเราอัพที่สกิล ulti เพราะว่าตัวคูณอยู่ตรงนี้เป็นหลักฮะอัพให้เต็มเลยฮะแล้วก็สกิลธาตุเชียร์ให้อัพเหมือนกันเพราะว่าในโหมด ulti เนี่ยเรา spam skill ธาตุค่อนข้างบ่อยฮะก็อัพให้เต็มเช่นเดียวกันฮะคร่าวๆสำหรับตัวละคร Cyno ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้อัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะมีคลิปไกด์ Cyno ฉบับอัปเดตฮะ patch ล่าสุดเลย สี่จุดสอง ลงหลังจากคลิปนี้ไม่นานฮะก็กดติดตามรอกันเอาไว้ได้นะฮะ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อไปนะฮะผมพามาดูกันที่ตัวของ Ayato เนาะสำหรับ Ayato ก็มาเป็นตัวละคร damage หลักธาตุน้ำฮะใช้อาวุธเป็นทางด้านของดาบเล็กหรือว่าดาบสั้นเองจุดเด่นเลยของตัวละคร Ayato ฮะไม่พูดไม่ได้เรื่องของการเล่นง่ายฮะตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่ายมากๆไม่ว่าเพื่อนฮะจะเป็นผู้เล่น พี ซี มือถือหรือว่าเป็นแท็บเล็ตอะไรก็ตามฮะเล่นง่ายมากเพียงแค่กดสกิล ulti ฮะทิ้งเอาไว้สลับตัวออกนอกสนามได้ด้วยนะฮะวงก็ค่อนข้างกว้างด้วยแถมสกิลธาตุใช้งานง่ายมากกดปุ่ม E ปุ๊บเราจะเข้าสู่โหมดฮะและกดคลิกซ้ายและกดโจมตีปกติค้างได้เลยฮะ Ayato ทำการฟันแบบชิงชิงแบบนี้ไปเรื่อยๆระยะฟันค่อนข้างไกลค่อนข้างกว้างด้วยตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่เล่นง่ายฮะแถมเป็นธาตุน้ำเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วฮะว่าธาตุน้ำเนี่ยมันเอาไป combo กับธาตุอื่นได้หลากหลายธาตุแล้วก็หลากหลายปาร์ตี้มากเพราะฉะนั้น Ayato เป็นหนึ่งตัวละครที่เล่นง่ายไปได้หลายตี้ไปได้หลายทีมใช้งานได้ค่อนข้างดีสำหรับตัวละคร Ayato นะฮะสำหรับทีมก็ยกตัวอย่างเช่นทีมแรกเลยเป็น Ayato Nation เล่นทีมระเหยคู่กันฮะเบนเน็ตเสียงหลิงแบบนี้สามารถเล่นได้หรือจะได้เป็น Ayato ฮะชาร์จไฟฟ้า Ayato กับยาเอะคู่กันเลยฟิตหรือว่าจะเป็นฟิตกับเปยโตแบบนี้ก็เล่นได้เช่นเดียวกันหรือจะเป็นหน้าของ Ayato คู่พี่น้องฮะกับอายากะ Ayato ไป support แปะน้ำให้แบบนี้ก็พอเล่นได้ฮะส่วนของตรงนี้หรือว่าเป็นตี้ที่กำลังฮิตเลยฮะเป็นตี้จำพวกมะเฟืองก็เอา Ayato เนาะเล่นคู่กับตัวละครไม้ฮะแปะธาตุนงธาตุน้ำชี้ระบุมาไฮบาบูมก็ได้ฮะเรื่องของ damage ในตัวละครของพี่แกเองเนี่ยอาจจะไม่ได้สุดขนาดนั้นหรือว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ภาพรวมเป็นตัวละครที่เล่นง่ายและก็เล่นได้ดีมากๆนะฮะ stat ฮะเหมือนเดิมเน้นค่า cri ฮะคล้ายๆกับ Cyno ฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปสำหรับตัวละครยืนสนามอะไรแบบนี้ฮะจะค่อนข้างดีมากใคร เก้าสิบ ร้อยได้ถือว่าดีมากฮะเรื่องของ crit damage ผมเชียร์เลยสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใครสองร้อยได้ก็ดีฮะเรื่องพลังงานถ้าเกิดว่าใครอยากจะหมุนพลังงานได้ลื่นๆหน่อยฮะก็ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ ค่อนข้างลื่นแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาเป็น support นอกสนามเน้น ulti อย่างเดียวเลย พลังงานเนี่ยอาจจะต้องหามากกว่านั้นฮะ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ อะไรแบบนี้เนาะ ในส่วนเรื่องของดาบตัวละคร Ayato นะฮะเพื่อนๆสามารถเลือกใช้งานได้หมดเลย จากพวกดาบฮารานประจำตัวอันนี้ดีที่สุดอยู่แล้ว ดาบเขียวใช้ได้ฮะ ดาบม่วงของอายากะก็ใช้ได้ หรือดาบอื่นๆฮะที่ให้เป็นค่า crit rate ค่า crit damage Ayato สามารถใช้งานได้เลย หรือว่าใครเป็นสายฟรีใช้เป็นดาบครับอาเมโนมะก็ยังคงสามารถใช้งานได้นะ หรือใครพอจะมี วี พี อันเก่าฮะ วี พี อันเก่าก็ถือว่าไม่แย่เลย บวกการโจมตีปกติให้ด้วย ในส่วนต่อไปนะฮะ เรามาดูกันที่ Artifact Set กันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นฮะ สี Echo หรือว่าจะเป็นฮะ สีน้ำอันใหม่ก็ใช้งานได้ เป็นสีน้ำที่เป็นเซตเก่าฮะ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ หรือใครฟาร์มบอสเยอะฮะ drop ทางด้านของ Gladiator เป็นสี่ Gladiator ก็ยังคงสามารถใช้งานได้ฮะ อันสุดท้ายพิเศษหน่อยฮะ ใครที่เล่นทีม Ayato คู่กันกับทางด้านของ Furina เนาะ ใส่เซตนี้ได้เช่นเดียวกันฮะ เป็นเซตสี่ Hunter Furina คอยลดเลือด Ayato ยืนสนามฟันฮะ อันนี้ใช้งานได้ดีไม่แพ้กันเลยนะฮะ ในส่วนช่องของ Artifact ฮะ เหมือนตัวละครทั่วไปเลยฮะ ใส่ไปทางด้านของพลังโจมตี โบนัสเสียหายน้ำ แล้วก็ทางด้านของค่า cri ฮะ ออฟรอง หาค่า crit rate หาค่า crit damage อะไรประมาณนี้นะฮะ ตัวคูณฮะ อยู่ที่ skill ธาตุเนาะ เพราะฉะนั้น skill แรกไม่ต้องอัพนะฮะ อัพแค่ skill ธาตุกับ skill ulti สอง skill อันนี้เพียงพอแล้วนะฮะสำหรับในส่วนตัวละคร Ayato คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวผมจะแปะคลิปฮะ ไกด์ตัวละคร Ayato ฉบับเต็มเอาไว้ให้ล่างคลิปนี้ แล้วก็จะมีคลิปอัปเดตใหม่ของตัวละคร Ayato ให้ด้วยนะฮะ ต่อมาฮะเราดูกันที่ตัวละครสี่ดาวของตู้กาชารอบนี้กันบ้าง เอาเป็นว่าเราจะรวบรัดกันนิดนึงดีกว่าฮะ ก็ตัวแรกเลยเป็นหน้าของตัวเซียงหลิงฮะ เซียงหลิงอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลย เป็นตัวละครที่เก่งมากๆ แล้วก็ดีมาก ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเซียงหลิงฮะ จนถึง ซี สี่ ส่วนตัวผมเชียร์เลยไปถึง ซี สี่ ฮะ แล้วเวลาเอาไปเล่นฮะทีมระเหย ทีมเนชงเนชั่นเนี่ย เซียงหลิงหรือว่า damage โดยรวมจะค่อนข้างเก่งแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยฮะ ใครยังดาวไม่เต็มเอาเป็นว่าเปิดหาได้เลย เปิดหาอย่างน้อยๆฮะ ขอให้ได้ ซี สี่ เท่านี้คือเพียงพอแล้วสำหรับตัวละครเซียงหลิงเนาะ แล้วก็ตัวละครถัดไปฮะก็คือตัวของคุกิชิโนบุฮะ ตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆ เช่นเดียวกัน เพราะอะไรฮะ เพราะเป็นหนึ่งตัวละครยอดนิยมเอามาเล่นทีม Hyper Bloom ฮะ เพราะฉะนั้นใครไม่มีชิโนบุสักตัวหนึ่งเอาจริงนะ ขอสักตัวเดียวเพียงพอเลยฮะ เอาไปเล่น Hyper Bloom คือครบจบแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหากลุ่มดาว ส่วนตัวเชียร์ไปที่ ซี สอง นะ เพราะ ซี สอง เนี่ยมาทำให้ระยะเวลาของ skill ธาตุเรานานขึ้น เวลาเรา heal เวลาเรา Hyper Bloom ด้วยเนี่ย มันจะใช้งานได้ดียิ่งขึ้นฮะ เท่านี้คือเพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นน้อยๆเนี่ยเปิดมาให้ได้ฮะอย่างน้อยสักหนึ่งตัวละครหรือใครไปไหวก็สัก ซี สอง ผมมองว่าชินาบุเนี่ยเล่นได้ดีเล่นได้เพียงพอแล้วนะฮะ แล้วก็สำหรับตัวละครต่อไปฮะตัวละครสุดท้ายแล้วคือตัวของคิราระเนาะคิราระเนี่ยจะมาเป็นตัวละครธาตุไม้ฮะที่เน้นไปด้านของโล่การเปิดโล่ฮะถามว่าโล่ตัวละครคิราระมันหนาไหมมันหนามากฮะแต่ผมลอง test มาใส่ของเต็มๆแน่นๆเลือดเยอะสามารถใช้งานตัวของคิราระได้เลยฮะป้ายมาใช้งานได้เลยตัวเดียวทำของให้ดีทำเลือดเยอะก็เปิดโล่ได้หนาเพียงพอแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับในส่วนถัดไปฮะเรามาดูกันที่ตู้กาชาอาวุธกันบ้างเป็นประจำตัวของตัวละคร Ayato แล้วก็ Cyno ฮะแถมสี่ดาวแก๊งฟาโวมากันเกือบครบเลยฮะส่วนของตรงนี้เราจะดูกันที่อาวุธห้าดาวก่อนเนาะเริ่มกันที่อันแรกเลยฮะอันแรกเลยเรามาดูกันที่ไม้พายของตัวละคร Cyno กันฮะอันนี้เป็นหนึ่งในอาวุธที่ค่อนข้างดีมากหลากหลายตัวละครสามารถใช้งานได้นะไม่ว่าจะเป็น Cyno เองเซียงหลิงฮะใช้งานดีมากแล้วแรงมากๆด้วยนะฮะไลเดนสามารถใช้งานได้ฮะหรือว่าตัวละครหอกต่างๆฮะที่ใช้ค่าคริแถมยังได้โบนัสพลังโจมตี ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยของชมันธาตุเพราะฉะนั้นจะเหมาะมากเลยกับเอาไปใส่ตัวละครหอกฮะที่เน้นชมันธาตุเนาะเพราะฉะนั้นหอกอันนี้ถือว่าเป็นหอกที่ดีมากฮะแล้วก็มีอีกหลายตัวละครสามารถใช้งานได้เหมือนกันนะแล้วก็ถัดมาฮะเป็นดาบสีฟ้าของตัวละคร Ayato ฮะออฟรองเป็นค่าอัตราครีเช่นเดียวกันฮะตัวละครดาบเล็กหรือว่าดาบสั้นฮะหลากหลายตัวละครฮะที่เป็นตัวละคร damage ฮะเน้นค่าคงค่าครีเน้น เอ ที เค เนี่ยคือมันสามารถใช้งานได้หมดเลยดาบเล่มนี้หลายตัวละครใช้ได้ฮะ Ayato เองใช้งานได้เคอชิงใช้งานได้พี่แต้มใช้งานได้ฮะอายากะก็ยังคงสามารถใช้งานดาบเล่มนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็สำหรับถัดมาฮะเรามาคุยถึงอาวุธสี่ดาวในตู้กาชารอบนี้กันบ้างผมขอพูดที่แก๊งฟาโวก่อนละกันจะได้พูดทีเดียวรวมกันเลยฮะทั้งสามชิ้นเนาะเพราะว่ามันเหมือนกันฮะมันคล้ายๆกันเริ่มที่ชิ้นแรกฮะทางด้านของธนูแน่นอนฮะออฟรองค่าฟื้นฟูพลังงานแล้วก็เมื่อเราตีติดคริฮะมีการ drop อนุธาตุด้วยเอาเป็นว่าง่ายๆธนูอันนี้ตัวละคร support คือใช้งานได้หมดเลยและก็มีตัวละครใช้งานเยอะมากฮะเพราะฉะนั้นใครยังมีไม่ขัด อาร์ ห้า ใครยังมีน้อยๆเปิดหาได้เลยนะฮะสำหรับอันต่อไปฮะผมพามาดูกันที่หอกฟาโวอันนี้ก็หลากหลายตัวละครใช้งานได้หมดเลยฮะไรเดนใช้ได้เซียงหลิงก็ใช้ได้จงหลี่ก็สามารถใช้งานได้หรือเป็นโทมัสแคนเดสด้วยนั่นคือใช้งานได้หมดฮะใช้งานได้หลากหลายมากเพราะฉะนั้นยังคำเดิมฮะใครยังมีไม่ขาด อาร์ ห้า ใครยังมีน้อยเปิดกาชาลุ้นตู้นี้ได้เลยนะฮะ และก็ซีรีส์ฟาโวอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายฮะเป็นดาบใหญ่ฟาโวฮะอันนี้ก็จะเหมือนกันกับสองอันก่อนหน้าเช่นเดียวกันฮะเอาเป็นว่าเปิดรุ่นท้ายเลยฟาโวสามชิ้นนี้ได้ใช้งานแน่ๆนะฮะและก็อาวุธสี่ดาวชิ้นต่อไปฮะเรามาดูกันที่สื่อเวทเป็นเดอะวิซิตเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสื่อเวทที่ใช้งานได้ดีมากฮะตัวละคร ดี พี เอส สามารถใช้งานได้ตัวละครที่เล่นนอกสนามหรือว่าเน้นสลับเอามาฮะในสนาม burst แรงๆก็สามารถใช้งานได้ฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสื่อเวทที่ผมค่อนข้างแนะนำมากๆเช่นเดียวกันเนาะและก็ต่อไปเราอยู่กันที่อาวุธชิ้นสุดท้ายกันนะฮะเป็นดาบเล็กไลออนลอฮะชิ้นนี้เรียกได้ว่าเป็นชิ้นที่เกลือที่สุดในตู้กาชารอบนี้ก็ได้อีกสี่ชิ้นเนี่ยผมมองว่าได้อันไหนมาเพื่อนๆฮะสามารถใช้งานได้ดีหมดเลยก็ถือว่าเป็นอันที่เกลือที่สุดเลยตู้กาชารอบนี้นะฮะก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับพรีวิวตู้กาชาช่วงครึ่งหลังของ patch สี่จุดสอง เนาะเดี๋ยวช่วงท้ายตรงนี้เราจะมาสรุปสั้นๆอีกสักครั้งนะฮะเริ่มกันที่ตู้กาชาตัวละครก่อนเลยสำหรับตัวละครห้าดาวฮะผมมองว่าใช้งานได้ดีทั้งคู่นะใครอยากได้ตัวละครฮะที่มันๆในสนามฮะเลือกเป็น Cyno เลยเพราะว่า Cyno เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นมันเล่นสนุกมากจุดเด่นเลยจะสู้กับบอสค่อนข้างเก่งฮะแต่ว่าพอเจอมอนหมู่หรือว่าเจอมอนที่เปลี่ยน wave บ่อยๆเนี่ยอาจจะเล่นยากนิดนึงนะแล้วก็จำเป็นต้องมีตัวละครเอาชีวิตรอดดีๆฮะอย่างเช่นตัวละครโล่ตัวละครแปะไม้อย่างนาฮิดะฮะช่วยให้เล่น Cyno ได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบสไตล์นี้เลือก Cyno เลยฮะถ้าเกิดว่าใครชอบการเล่น gameplay ที่ง่ายๆฮะไปได้หลายทีม
何か忘れているような。
combo ธาตุน้ำฮะระเหยได้ชาร์จไฟฟ้าได้มะเฟืองได้ฮะก็เลือกเป็น Ayato ได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่า
まあいいでしょう。また思い出したら誰かに届けてもらえばいいだけのことです。
Ayato เนี่ย damage ตัวละครเขาอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะใครชอบสายนี้เล่นง่ายๆไปได้หลากหลายปาร์ตี้ก็เลือก Ayato ได้เช่นเดียวกันฮะส่วนตัวละครสี่ดาวในตู้ผมมองว่าส่วนตัวดีหมดเลยใครเซียงหลิงยังไม่ ซี สี่ ส่วนตัวเชียร์ฮะหา ซี สี่ เซียงหลิงให้ได้ฮะส่วนชิโนบุใครยังไม่มีสักตัวหนึ่งเอามาหนึ่งตัวไฮบูมให้ได้เพียงพอแล้วถ้าใครอยากไปต่อขอแค่ ซี สอง ก็พอแล้วฮะส่วนคิอาระผมมองว่าใครอยากได้โล่จริงก็แค่หนึ่งตัวเพียงพอแล้ว
仕掛けは十分。そろそろ回収。
แล้วก็ถัดมากับตู้กาชาอาวุธบ้างอาวุธหน้าตู้สองตัวฮะรับรองว่าดีแน่นอนได้อันไหนมาผมมองว่าเอาไปใช้งานได้กับหลากหลายตัวละครนะไม่ว่าจะเป็นดาบหรือว่าหอกฮะคือใช้งานได้ดีหมดเลยแล้วก็อาวุธสี่ดาวดีหมดเลยฮะยกเว้นแค่ไรออนรอฟาโวสามอันเนี่ยคือใช้งานได้ดีทั้งหมดเลยสรุปเลยฮะตู้อาวุธเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างคุ้มมากนะทั้งห้าดาวทั้งสี่ดาวฮะมีแค่ไรออนรอ
何か忘れているような。まあいいでしょう。
ที่หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยอยากได้แต่อีกสี่ชิ้นเนี่ยคือได้หมดเลยแล้วก็ห้าดาวฮะก็ดีหมดเลยด้วยประมาณนี้ฮะเหมือนเดิมเลยใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้สอบถามที่ล่างคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด
また思い出したら誰かに届けてもらえばいいだけのことです。
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า
仕掛けは十分。そろそろ回収するとしましょう。
ไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย